สวัสดีค่ะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล มารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในเครื่องรางของครูบาอาจารย์ มีดเล่มนี้จะเป็นมีดยุคต้น หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนครสวรรค์นะคะ เก่าธรรมชาตินะคะ เก่าบ้านๆ ด้ามไม้ฝักไม้ สนิมขึ้นตามกาลเวลานะคะ สนิมกินตรงจาน ตรงกลั่นมีด เป็นด้ามไม้ฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบ เจ็ดนิ้ว ยาวรวมด้ามและฝัก สิบสองนิ้วครึ่ง เก่าบ้านๆนะคะ ใบมีดจะเป็นเหล็กดำ สนิมกินนิดเดียว กลั่นแน่นนะคะ สันมีดหนาใบมีดตอกลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะตอกเป็นอักขระไว้ชัดเจน อยากทักทายพูดคุยก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ทักทายพูดคุยเพิ่มเติมทักมาได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะที่เบอร์นี้ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เป็นมีดมีดเก่าบ้านๆนะคะเก่าเดิมๆ ตอกลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์ เป็นมีดเก่าเดิมๆนะคะเก่าบ้านๆเฉพาะใบเจ็ดนิ้ว ยาวรวมด้ามและฝักสิบสองนิ้วครึ่ง ทักมาพูดคุยกันได้ พูดคุยเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้ารุจิการค่ะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะที่เบอร์นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ